สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ แปด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หก สองก็หก สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า นะ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า สอง ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม สอง เจ็ด นะคะ จับคู่ก็ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก สอง สี่ สี่ สอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ ห้ากับ ห้ากับสาม ศูนย์กับแปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด นะคะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม แปด เนาะ จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ห้า แปด แปด ห้า ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด แปด สอง เจ็ด ศูนย์ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะ ต่อไป วี ไอ พี หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หก ศูนย์ หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด หก เก้า สาม หก หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หรือศูนย์ เก้า เจ็ด ก็ได้นะ หก เจ็ด สี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ นี่ทั้งสี่แนวทางนี่เนาะ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าพิเศษกับ วี ไอ พี ไปเข้าสามตัวเฉพาะกิจเด้อ แล้วก็พิเศษก็มาเข้าสามตัวปกติ วี ไอ พี ก็ไปเข้าสามตัวพิเศษสลับกันไปหมดเลย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ซื้อเอาเด้อถึงไม่เปลืองเงินนะ นี่ของเมื่อวานนี้เนาะ วี ไอ พี พิเศษ มาเข้าสามตัวเฉพาะกิจ แล้วก็พิเศษ ก็มาเข้าสามตัวปกติ แล้วก็พิเศษกับปกติหกมาเข้า วี ไอ พี มั่วไปหมดเลยเมื่อวานนี้ สลับกันออกกันหมดทุกแนวทางเลยเด้อ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ